สวัสดีทุกท่านสวัสดีไปแมทเลยไม่ต้องกลัวว่าเจียงเกอกับเจียงไอแรมโบ้นี่แหละพี่น้องครับนะทำความสวัสดีไปยังพี่น้องชาว เฟซบุ๊ก นะครับที่ผมโพสต์ว่าถึงเก้าสิบเลยนะครับอาจะ ร้องเพลงให้ฟังชื่อเพลงว่ารักครึ่งทางนะครับนี่ก็จะร้องให้ฟังนะครับเพราะนั้นเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เก่ามากแล้วแต่ว่าเจ้ามาร้องให้ฟังนะครับหรือฟื้นความเก่าของคุณชายันสัญญานะครับเพราะนั้นเพลงนี้ผมชอบชอบมากนะครับรักครึ่งทางคือผู้หญิงอ่ะไปมีไม่ก็ไม่เข้าใจเราเราตามจีบแต่เขาไม่เขาไม่เอาอะครับ <laughs> พอเขาไม่เอาตั้งก็คือรักของเราก็คือครึ่งทางต้องเลิกรากันไปนะครับนะก็ขอบคุณมดทุกคนนะครับนะที่อุตส่าห์เม้นกันมานะครับน้องนามมาการองอ่าชื่อน้องเพรรี่นะครับอ่าริวเพื่อนผมนะครับน้องมดอ่าพี่เจื้อแล้วก็พี่เจ้าเราได้คนหนึ่งครับไม่รู้ชื่อได้จำชื่อไม่ได้ผมนี่ได้ตัวต้วงกับนานแล้วก็เจ็บจังที เจ็บจริงที่รักจังนะครับน่าจะผิด จบนะครับขอขอบคุณมากๆรักครึ่งทางผลงานเพลงนี้หมอกับมิตรรักแฟนเพลงทุกคนกับเชิญกว้างกับผมสวัสดีครับ สิ้นสุดกันทีตั้งแต่วันนี้พี่จะขอมีแฟนใหม่ ไม่คืนกับหลัง เป็นก้างขวางใครน้องอยู่พี่ไปเพราะเจ็บเพราะอายใจเหลือจะทน ขอลาน้องไป ไปกับหัวใจที่เจ้าทำลายปีปน ช้ำใจยิ่งหนัก เสียรักเพราะจนจำไว้หน้ามนพี่ต้องเสียคนเพราะใคร อยู่เธอน้องพี่ต้องลาจากเศร้านักเพราะเกมรักแพ้พ่าย ก่อนจะอำลาไม่ขอน้ำตาอำลาย ไปไหนก็ได้ ขอให้ไปไกลคนชัง เลิกกันวันนี้ในเมื่อน้องพี่ไม่เห็นความดีที่สร้างตั้งแต่วันนี้ขอมีแฟนบ้างต้องพลัดเลิกรางรักแรกครึ่งทางขอลา ขอบคุณทุกคนครับที่อุตส่าห์ฟังเพลงนะครับนะเพลงเพราะหรือไม่เพราะจนเม่นมั้งนะอยากได้ผลงานเพลงไรผมจะได้ครับแต่ข้อเวลากันสวัสดีครับผม